ยายจ๋าเป็นกำลังใจน้องลำไยนะคะโอ้เห็นโพสต์น้องเราขนลุก ครั้งหนึ่งเราตั้งใจทำงาน มีคนรัก มีคนเอ็นดูมากมาย เป็นแบบอย่างที่ดีหลายหลายอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ แต่พอมาวันหนึ่งชีวิตเลือกก้าวผิด ยอมรับนะคะผิด และเป็นการก้าวผิดที่ราคาแพงมาก ในใจคงอยากร้องไห้และอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากเจอใคร อยากพักเพราะกระแสโจมตีหนักมาก แต่ก็ต้องทำได้แค่ยิ้ม แล้วก็ใช้ชีวิตดำเนินต่อไป เพราะต้องรับผิดชอบนะคะภาระหน้าที่การงานที่ต้องทำไม่ว่าจะทำผิดเรื่องอะไรก็ตาม เรายิ่งเป็นคนดังแล้วมันยากมากที่สังคมจะยอมรับได้ ไม่ได้เข้าข้างลำไยแต่ให้นึกถึงตัวเราถ้าเราก้าวผิดครั้งหนึ่งถูกคนด่าถูกประณามนะคะเป็นเราอืมเราก็ทำตัวไม่ถูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือปลอม และใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ขอให้ผ่านพ้นไป ได้ด้วยดีนะคะฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ ขอบคุณความเห็น จากแฟนคลับลำไยค่ะนะคะโอ้เป็นโพสต์ของ เอฟ ซี พี่น้องค่ะแล้วก็เอารูปน้องขึ้นมาเนาะอันนี้จริงนะคะอืม ยายจ๋ายังใช้ว่ายืนอยู่ข้างลำไยดูผลงานชีวิตคนเราผิดพลาดได้ก็เป็นบทเรียนที่ราคาแพงแพงเนาะบทเรียนวันนี้จำไว้ในจุดแบบนี้อย่าทำอีกนะนั่นคือเอ่อถึงแม้เราจะโดนเนาะพิพากษาจากสังคมไปแล้วอืมแต่เรายอมรับความผิดและตั้งใจแก้ไขอย่างจริงใจ ยายจ๋าเชื่อร้อยทั้งร้อยนะคะเรามาวัดกันที่ผลงาน เนาะความผิดพลาดมันเกิดขึ้นกันได้อืม เขาหลอกเราเต็มๆเนาะหลอกว่าเลิกกับแฟนนะเราก็ไม่ได้หลอกนี่อืมจริงไหมเพราะฉะนั้นก็อยากฝากวอนถึง เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ รักใครก็ให้มองภาพความเป็นจริง ชีวิตน่ะมันไม่มีใครหรอกไม่เคยผิดพลาดแต่ถ้าผิดพลาดแล้วต้องดูผลงานที่เขาแก้ไขและยอมรับเนาะไม่แถ อันนี้คือหัวใจสำคัญที่เราควรให้อภัยและให้กำลังใจกันคำพูดของ ในห้างประจักษ์ชัยสำหรับวันนี้บอกเลยนะสุดท้ายไอ้ยอมเจ็บถือว่าเป็นกรรมเก่าที่ต้องมาชดใช้ให้กับน้องที่มานั่งเวทีด้วยเนาะน้องก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะยกโทษการฟ้องแต่อืมการอโหสิการขอขมาด้วยความจริงใจ นะฮะมันออกมาจากใจทำให้เขาได้เห็นเขาก็เลยต้องยอมเจ็บเนาะแล้วก็สู้กับสิ่งที่เจอตอนนี้ไปเพราะมันเกิดขึ้นแล้วแก้ไขไม่ได้นี่คือปัจจัยต้องเข้มแข็งเธอต้องเข้มแข็งลำไยเอาผลงานขึ้นมาชนะใจทุกคนกลับมาเหมือนเดิมคนที่ทำผิดไม่ใช่เธอเริ่มต้นเนาะอืมคนที่ทำผิดเรื่องไอตัวร้ายอย่าจะเรียกไอตัวร้ายนะเฮ้ยวรสุน สู้ๆ